สำหรับ GMM Music Campus Tour กิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อปลดปล่อยจินตนาการของน้องๆระดับอุดมศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบ สถาบันชั้นนำ และวันนี้เราจะไปปลดล็อกจินตนาการให้กับน้องๆ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจกับ สี่ กิจกรรมความมันกันเลยครับ ความมันแรก กิจกรรมปล่อยของน้องๆนักศึกษานำของแฮนด์เมดมาอวดฝีมือกันเต็มที่ และพิเศษที่บูธกิจกรรมของผู้ร่วมสนับสนุนทุกท่าน จัดเต็มกันทุกบูธเลยครับ มีการนำสินค้ามาจำหน่ายกันในราคาพิเศษ มีตัวอย่างมาให้ทดลองชิม ทดลองใช้ แถมมีเกมสนุกๆ และพริตตี้สาวสวยมาสร้างสีสันให้กิจกรรม GMM Music Campus Tour ของเรา สนุกสนานกันมากยิ่งขึ้น เราตามไปดูแต่ละบูธกันเลยครับ เริ่มกันที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ควิกแสบแสบเข้าเส้น เครื่องดื่มแมนซัม เลโนโว ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ โซนต่อไปเป็นพื้นที่ปล่อยสี พื้นที่นี้จัดให้น้องๆที่ชอบและมีความสามารถด้านงานศิลปะ ปลดปล่อยจินตนาการกันได้เต็มที่ครับ และสำหรับเวทีนี้เป็นการจัดพื้นที่ให้คนดนตรีมาปล่อยแสงกับการโชว์ความสามารถทั้งร้องทั้งเล่น ไปชมการปล่อยแสงทางด้านดนตรีของพวกเขากันเลยครับ มาถึงกิจกรรมที่ทุกคนเฝ้ารอกับกิจกรรมปล่อยเสียง ทางช่อง GMM Music นำทัพศิลปินไปปล่อยความมันในครั้งนี้คือ วง Playground และวง crescendo ครับ เราไปฟังความรู้สึกของพี่ๆวง Playground และน้องๆที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจกันเลยครับ
สวัสดีครับพวกเรา Playground นะครับก็วันก็สนุกมากใช่ใช่
แล้วก็สนุกมากมันแล้วก็นี่ขนาดพวกเรายังสนุกขนาดนี้แล้ว วันนี้น้องๆเดือดมากวัยรุ่น
ใช่ครับวัยรุ่น
ค่ะ สนุกมากค่ะ คอนเสิร์ตมันมาก
ชอบวงวงเพกาวมาก
อยากให้มาจัดที่โรงเรียนเราอีกค่ะอยากให้จัดมากค่ะ
ทุกวันเลยยิ่งดีครับทุกวัน
ครั้งหน้าจะเป็นภาพความมันของกิจกรรม GMM Music Campus Tour ที่ไหน ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook GMM Music และสำหรับน้อง ๆ ที่พลาด หรืออยากชมบรรยากาศงานย้อนหลัง สามารถชมได้ที่ YouTube GMM Music ครับ กิจกรรมความมันครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากวุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ควิกแสบแสบเข้าเส้น เครื่องดื่มแมนซัมเครื่องดื่มแมนๆที่มีไว้ดูแลผู้ชาย Lenovo เสริมสร้างประสบการณ์รอบด้านให้ชีวิตวัยเรียน ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ปลื้มจิตปลื้มใจทุกครั้งที่ใช้ไลปอนเอฟ และ เค เค Box Application แอปที่คนรักเสียงเพลงต้องมี ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play Store